วันนี้อยู่กับอีสานพากินชมเที่ยวนะครับ เวลานะครับ บ่ายโมงนะครับราวๆ บ่ายโมงครึ่งนะครับ เดินชมวิวที่ทุ่งนานะครับ ที่ ชุมพวงนะครับ นครราชสีมานะครับอำเภอชุมพวงนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ออกมาไกลนิดๆนะครับ ได้ยินเขาว่ามีการเกษตรนะครับ เป็นสวนเกษตรนะครับ ผมก็ ลองมาดูนะครับวันนี้นะครับ เป็นสวนเกษตรนิดๆนะครับ เป็นสวนเกษตรนะครับ ขอบคุณ นะครับที่มานะครับ ขอบคุณนะครับ ครับ ครับ ครับเป็นการเกษตรนะครับ พี่น้องนะครับ มาดูนะครับ เป็นการเกษตรนะครับปลูก ข้าวนะครับ นะครับ นะครับดูนะครับ นะครับบรรยากาศทุ่งนานะครับโอ้สวยนะครับ ทำเกษตรนะครับ ครับ ว้าย นะครับ ครับมาชมการเกษตรปลูกผักนะครับ ว้าย ครับทำอะไรครับ นะครับ โอ้ปลูกสวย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  สวัสดีครับ นะครับไม่รู้ไปดูนะก็ปลูกต้นอะไรกัน นะครับทำสวนเกษตรนะครับ ที่อำเภอชุมพวงนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ไม่รู้ว่า เขาปลูกเกษตรอะไรนะครับ ไปดูกันนะครับ นะครับน่ะเป็น ต้นอะไรสักอย่างนะครับ ปลูกโอ้น่าจะเป็นต้นมันหรืออะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมจะพามาดูนะครับบรรยากาศนะครับนี่ครับนี่ ครับมันเป็นต้นอะไรนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ บรรยากาศนะครับนี่ก็ พามาดูนะครับเป็น นะครับมาดูกันนะครับว่าเป็นต้นอะไรนะครับนี่ ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะถามเจ้าของพื้นที่ดูนะครับว่าเป็นต้นอะไรนะครับแต่ตอนนี้เขายังไม่ทันมานะครับผมก็เดินรีวิวให้ดูกันก่อนนะครับที่ อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะครับครับบรรยากาศนะครับ ก็เป็นสวนเกษตรนะครับในสองฝั่งนะครับ ฝั่งอีกฝั่งนี้นะครับเนาะ นะครับเป็นการปลูกนะครับการเกษตรนะครับนี่ นะครับ มาชมนะครับ ที่ทุ่งนานะครับ ครับ กลับมาดูสวนเกษตรอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ป่าไผ่นะครับว่าจะออกไปดูอยู่นะครับว่ามันเป็นต้นอะไรนะครับปลูกนะครับ นะครับ นะครับ บรรยากาศนะครับนี่ก็เป็นต้นนะครับนะครับ ไม่รู้ว่า มันเป็นมันหรืออะไรสักอย่างนะครับผมก็ไม่รู้นะครับ ใครพอรู้นะครับที่แจ้งให้ด้วยนะครับ นะครับนี่เป็นต้นอะไรนะครับขอบคุณ นะครับที่เป็นสวนเกษตรนะครับนี่ครับปลูก นะครับ บรรยากาศนะครับ นะครับบรรยากาศ นะครับโอ้ยสวนนะครับ ปลูกเกษตรนะครับ นะครับโอ้ยสวยนะครับบรรยากาศนะครับทุ่งนานะครับ นี่ครับ นะครับ นะครับ นะครับวันนี้ก็ มาดูสวนเกษตรนะครับ นะครับไปพอรู้ นะครับบรรยากาศนะครับ กลับครับกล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 ับนะครับ นี่จะเป็นต้นกล้วย ไม้นะครับนี่ครับปลูกไว้นะครับนี่มันก็จะตายแล้ว ทุกต้นเลย ว้า นะครับเป็นดอกกระเจียวด้วยนี่ดอกกระเจียวครับ นะครับ นี่นะครับเป็นต้นกล้วยไม้นะครับ โอ้นะครับ นะครับ ต้นกล้วยไม้ นะครับนี่ก็เป็น แต่มันที่จะเป็นดอกกระเจียวนะครับนี่ครับ นะครับบรรยากาศนานะครับ เป็นสวนเกษตรนะครับอีกหนึ่งพื้นที่นะครับ นะครับ นะครับไม่กลัวนะครับ มันจะเป็นต้นกล้วยไม้นะครับดูนะครับโอ้ย นะครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับ นะครับบรรยากาศนะครับ นะครับ บรรยากาศนะครับมีรถไถ นะครับเป็นพื้นที่การเกษตรนะครับ นะครับฝากด้วยนะครับนี่ก็เป็นการเกษตรนะครับปลูกข้าว นะครับมีสวนนะครับ อย่างนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ทุกแรงใจนะครับขอบคุณนะครับเข้ามาทักมาทายนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับฝากติดตามกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ มาชมวิวนะครับนี่นะครับเป็นเกษตรกรนะครับอีกพื้นที่นะครับสวนเกษตรกรนะครับอยู่ทุ่งนานะครับ บรรยากาศฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ